ลาบของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีพริกทอดกับใบมะกรูดทอดนะคะ แล้วจะมีผักเยอะแยะเลยนะคะ มาชิมกันค่ะ อืม รสชาติอร่อยมากค่ะ นี่นะคะ ข้างในก็จะ ก็สุกนะคะ ข้างนอกก็ไม่ไม่ไหม้นะคะ ข้างในสุกค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แจ๊ดก็จะพาทุกคนมาทำ ลาบหมูทอดนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัม แล้วก็ พริกนะคะ พริกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะใส่ไม่ถึงลูกนะคะ ก็ เตรียมไว้ลูกหนึ่ง แล้วก็ แป้งทอดกรอบนะคะ ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีผักก็จะมี ใบยี่หร่าเนาะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบสะระแหน่ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ก็จะเตรียมไว้ทอดนะคะ แล้วก็อันนี้ มีพริกกับใบมะกรูด แล้วก็จะใส่ อันนี้ก็คือ ข้าวคั่วนะคะ ก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็จะใส่ผง อันนี้ไปนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าผงผงลาบเนาะ จะใส่ไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ มาใส่ พริกลงไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะ ใส่พริกแล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่ลงไปให้หมด แล้วก็ น้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำมะนาวประมาณ สาม สามซีก สามซีก ใช่ นี่นะคะ จากนั้นก็ ใส่อันนี้นะคะ ใส่ข้าวคั่วไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ เพิ่มอีกนิดหนึ่งก็ได้ นี่นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็ใส่ผงลาบไปประมาณนี้นะคะ ใส่นิดนึงพอ พอให้แบบมันมีรสชาติลาบเนาะ แล้วก็ใส่ อันนี้นะคะ แป้งทอดกรอบเนาะ จากนั้นเราก็ นี่นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ผักเลยค่ะ ผักก็ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้นะคะ เพราะถ้าใส่เยอะมากมันจะฉ่ำน้ำเนาะ ใส่ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าผักไม่พอนะคะ ใส่เพิ่มได้ นี่เนาะ แจ๊ดก็จะใส่ผักให้หมดเลย เดี๋ยวขอบีบมะนาวเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า ถ้ามะนาวเดินโดนความร้อนมันก็จะจางเนาะ นี่นะคะ หมูก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มารอทอดกันค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็มาปั้นเนาะ ปั้นเป็นรูปกลมๆ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาปั้นเป็นรูปกลมๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะ ถ้าใหญ่มากเดี๋ยวข้างในมันจะไม่สุก ประมาณ ประมาณนี้แล้วกัน นี่นะคะ ก็ มันจะได้ออกมาแบบ พอดีเนาะ นี่นะคะ ก็ ทำทานคนเดียวเนาะ ก็ทำน้อยๆนะคะ ไม่ได้ทำมาก ลาบทอดนะคะ เวลา ทำนะคะ ก็อย่าใส่ผักเยอะนะคะ รู้สึกว่าอันนี้จะค่อนข้างผักจะเยอะนิดนึง นี่นะคะ จากนั้นเราก็ มาใส่น้ำมันนะคะ รอเลย ใส่ประมาณนี้พอเนาะ แล้วก็รอน้ำมันให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เอ่อ น้ำมันก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็เอานี่ลงไปเลย แล้วก็รอให้มันอันนั้นเนาะมันสุกด้านหนึ่งก่อนนะคะแล้วค่อยพลิกมันเนาะถ้ามันยังไม่สุกนะคะมันก็จะทำให้แบบ ลาบของเราน่าจะมันจะแตกนะคะ เราใส่อันนี้ลงไปเพื่อ มันจะได้หอมระหว่างทอดเนาะ นี่นะคะอันนี้ก็อีกด้านหนึ่งมันก็เริ่มสุกแล้วเนาะแล้วก็ค่อยๆพลิกนะคะ เพราะว่าถ้า รอนานไปเดี๋ยวมันจะดำ อันนี้ก็สุกน่าจะโอเคแล้ว จากนั้นเราก็รอค่ะ นี่นะคะเอ่อหมู ลาบหมูเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่แอบชิมแล้วเนาะ นะคะ แล้วก็ ตักขึ้นได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย แอบชิมแล้วค่ะ รู้สึกว่ามัน สุกค่อนข้างที่จะโอเคละ ข้างในคือ สุกเรียบร้อย ข้างนอกก็ ไม่ไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวมันเร่งไฟ สุกแล้วค่ะหมู เมื่อกี้นี่ก็แอบชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมาก สูตรนี้ก็จะไม่เปรี้ยวมากนะคะ จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่า ทำลาบจะจะไม่ชอบใส่น้ำตาล นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ มาทอด พริกกับไอ้นี่นะคะ พริกกับใบอันนี้เพื่อจะเอาไว้ตกแต่ง เนาะมันจะได้แบบ